และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของขนมไทยนะครับ ตำไทยนะครับ หวยใบฟ้าสิได้เห็นนะครับ หลังจากไลฟ์ครั้งก่อนนะครับ ให้ตัวเด่นตัววิ่งไปแล้วนะครับนะ หวังว่าน่าจะรู้กันนะครับ น่าจะรู้กันทุกคนนะ มาพบมาเจอกันนะครับ ทักทายกันนิดหนึ่งนะ เช็คระบบนะครับ ภาพชัดเสียงชัดก็เจน ทั้งภาพทั้งเสียงก็พิมพ์ 1 นะ เสียงไม่มีภาพเบลอก็แจ้งด้วยนะครับนะ โดยการพิมพ์ 0 จะได้หาสาเหตุปรับจูนนะครับ ให้มันชัดเจนนะครับ การสื่อสารจะได้ไม่ติดไม่ขัดนะ ตามความเข้าใจกันนะ เดี๋ยวขอร่วมรัดตัดตอนนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเขามาส่งของ เดี๋ยวจะสะดุดนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงตำไทยนะครับ ขนมไทย รัฐบาลไทย เดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะ อาจารย์ให้ตัวเด่นไปช่วงไลฟ์ไป น่าจะวันอะไรเนาะ วันนี้วันพุธ วันที่น่าจะให้ไปวันศุกร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ วันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์ วันศุกร์ได้ไลฟ์หรือเปล่า หรือจะพุธก่อน อาจารย์ให้ตัวไหนนะครับ ทุกคนนะ ใครจำได้นะพิมพ์มา เดี๋ยวจะอธิบายว่า อาจารย์เด่นตัวไหน แล้วก็ในส่วนที่ชอบจะบอกบนล่างเลยนะครับ อ่ะ ใคร FC ตัวจริง โอ้ คุณแมนนะครับ คุณแมนไม่พลาดนะ 2 และ 3 2 และ 3 นะครับ เดี๋ยวจะได้บอกด้วยว่าส่วนไหนนะ ในตัวเด่น อาจารย์ให้ 2 และ 3 อาจารย์มักและคิดว่ามาเนี่ยคือ 2 เด้อพี่น้อง แต่มันเป็นสูตรบนนะครับ แต่อาจารย์ก็เอาซื้อลอตเตอรี่เผื่อถูกรางวัลใหญ่ แต่ให้กันล่างนะครับ บนกันล่างนะ ล่างมาบน บนมาล่างได้หมด แต่มันเป็นสูตรบนนะครับ สูตรบน เหมือนเมื่อกี้อะนะ เหมือนเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้เปรียบเทียบชนเท่าไหร่ เพราะอยู่กาฬสินธุ์เกือบ 10 วันนะครับ ไปงานขาวดำเขานะ ก็เลยตัดเนี่ย คิดว่ามันจะไม่มาเร็วนะ ไม่ว่า 6 หรือ 9 คิดว่าจะเอาไปใส่เดือนธันวา เพราะเลขมันจะไปวิ่งเดือนประมาณธันวา เคยถูกธันวามกราใน 94 95 65 ไปก่อนนะ คิดอย่างนี้ไหม ก็เลยไม่ได้อยู่กับตัวเลขนะครับ ไปอยู่งานขาวดำเป็น 10 วันนะครับ ไม่ได้เทียบชน ไม่ได้จับสูตร ก็เลยมานั่งทบทวนดู อ่ะ ก็เลยตัวที่มันเป็นบนบนเลยเนี่ยก็คือ 2 ของงวดนี้นะครับ ส่วนชุดเต็มนะ บางคนอาจารย์ให้2กับ3ไปซื้อ2 3มันก็ไม่รู้เนาะมันเป็นเลข เด็กเนาะ เด็กนักเรียนไหม ถามว่ามันคือเลขอะไรก็ว่ารถทะเบียนรถบางคนก็ อาจารย์ไม่ได้ติดตามข่าวรู้แต่ว่าไม่อยากดูว่ามันหดหูใจเห็นไหมอดเบิงกับพานแต่แค่ดูกับพ่อ ก็เลยบ่อยากเบิงมันคิดสภาพหัวอกของพ่อแม่ไหมลูกไปโรงเรียนลูกไป ทัศนศึกษาเนี่ยไหมโอ้หัวอกสลายก็เลย ได้เด่น2และ3นะครับอาจารย์ชอบทุกหางใน เลขท้ายเลข3ตัว นะครับ แต่ทุกหลักก็ชอบหมดนั่นนะครับทุกหลักชอบหมดอย่าลืมนะครับ2คือบนเนอะ เนี่ย ตัวเน้นที่อาจารย์เอาขึ้นไปบนนะ คืออยากคิดว่า ถึงมันเป็นล่างก็เป็นตัวเน้นน่ะ มาแล้วมาอีกมันจะชอบปนเปลี่ยนก็คือ36ก็มา37ก็มานะ เลขมันขยัน ในส่วนของหลัก3นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะ ในส่วนของห้องแนวทางอาจารย์เล่นตัวไหนนะทุกคนน่าจะรู้เพราะ อาจารย์ให้ดูลอตเตอรี่ไปหมดเนาะ2ห้อง นะให้ดูประมาณครึ่งวันเลยก็เลยลบไปแล้วล่ะ ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปตัวไหนหางละ10ใบ นะครับในส่วนแต่ละหลัก น่าจะรู้กันอยู่ นะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้อาจจะอยู่ในเครื่องนี้ลอตเตอรี่ก็เลยโชว์ไม่ได้เนาะแต่ก็ซื้อหนักอยู่ก็หมักนะครับลองเอาไปพิจารณาดูเด้อนะถ้าชอบก็ ลอง หาลอตเตอรี่เบ้างนะครับ นะแล้วก็ ค่อยเจอกัน ในวัน ศุกร์เนาะในส่วนออมสินธกส.นะออมสินงวดที่แล้วก็ เต็ม3ตัวตรงแต่ในกลุ่มเฟซก็ลงให้แล้วเนาะนะใครที่อยู่ในกลุ่มหวยไฟฟ้าและก็ ในห้องแนวทางก็ลงให้หมดไม่ได้ติดค้างอะไรนะครับครบเซตนะครับทุกอย่างนะเดี๋ยวรอในส่วนของ วันศุกร์เนาะ มันก็ใกล้ทางมาแล้วค่อยมาดูกันนะติดตามกันอีกทีนึงนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว รอรับสินค้าก่อนนะครับเขามาส่งของ นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องพี่น้องนะครับร่วมทำบุญกฐินสร้างโบสถ์ศาลาด้วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ KSS Plus นะครับของ แบรนด์ของอาจารย์เองนะครับนะ หรือจะเข้าไปดูใน เพจนะครับก็เป็นเพจเซรั่มครีมกันแดด KSS Plus หรือจะเข้าไปดูใน เว็บไซต์ก็นะของบริษัทของอาจารย์ก็เข้าไปใน www.kssplus4289.com นะครับพิมพ์ค้นหาจาก Google ก็ได้ นะ มีหมดนะครับประมาณนี้นะครับขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆโชคดีกันทั่วหน้าโชคดีสวัสดีครับ